ด้วยความมุ่งมั่นทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ยังคงสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดชาวบ้านในตำบลบางพระหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ต้องใช้เรือเป็นพาหนะหลักในการเดินทางออกมาซื้ออาหารและของใช้จำเป็นนำไปกักตุนไว้ภายในบ้าน หลังถนนทุกสายถูกน้ำท่วมสูง จนรถไม่สามารถสัญจรได้ นางสายพินพันรอดชาวบ้านหมู่ที่ 6 ตำบลบางพระหลวง เปิดเผยว่าขณะนี้พื้นที่หมู่บ้านถูกน้ำท่วมทั้งหมด รถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่สามารถใช้ได้ จึงต้องพายเรือออกจากหมู่บ้านมาประมาณ 2 กิโลเมตร มาจอดพื้นที่ตำบลเกรียงไกรก่อนจะต่อด้วยรถซาเล้งเข้าไปในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์เพื่อซื้ออาหารและของใช้จำเป็นกลับไปเก็บไว้ที่บ้าน โดยของที่ซื้อส่วนใหญ่จะเป็นข้าวสารอาหารแห้งและน้ำดื่ม เนื่องจากระบบประปาหมู่บ้านไม่สามารถใช้งานได้ เพราะก๊อกน้ำถูกน้ำท่วมทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีปัญหาเรื่องห้องสุขาที่ไม่สามารถใช้การได้เพราะระดับน้ำท่วมสูงสำหรับอำเภอเมืองนครสวรรค์รับมวลน้ำน่านและแม่น้ำยมจากอำเภอชุมแสง ขณะนี้มีพื้นที่เกิดภัย 3 ตำบล 22 หมู่บ้าน 10 ชุมชน 1,179 ครัวเรือน พื้นที่เขตเทศบาลนครนครสวรรค์ได้รับผลกระทบในพื้นที่ชุมชนลุ่มต่ำติดริมแม่น้ำจำนวน 10 ชุมชน หน่วยงานท้องถิ่นอยู่ระหว่างการสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง
ที่บ้านก็ท่วมเป็นแค่นี้แล้ว ลำบาก
ตอนนี้ก็ออกมาซื้อของตุนไว้เลยครับ
ใช่ ต้องเนี่ยมาเรือไกลนะถ้ามีเรือพายก็พายกว่าจะถึงนี่ต้องใช้เครื่อง
ไกลขนาดไหนครับ
อยู่บางพระหลวงก็
ประมาณกิโลนึง
ประมาณกิโล
จากนี่ไปเนี่ย
กว่า
ก็ซื้อของมาตุนขาย
มันขายเล็กๆน้อยๆไอ้พวกใกล้ๆบ้านเขาไปไม่ได้กันน่ะมันก็มาแบ่งซื้อ ทีนี้ฉันไปได้ก็เอามาเผื่อกัน อุ้ยปลา
ลำบากมากน้อยขนาดไหนตอนนี้
ก็ลำบากมากเลยแต่น้ำก็ต้องซื้อไปกินอย่าตุนน้ำเยอะ เพราะว่าน้ำไอ้ประปามันยังเปิดไม่ได้แล้วมิด ไปหมดแล้วก๊อกเก๊ก
ในหมู่บ้านนี้ไม่มีดินเลยใช่ไหม
ไม่มีแล้วถนนมิดหมดแล้ว
คือทุกบ้านต้องใช้เรืออย่างเดียว
เรืออย่างเดียวเลย เข้าห้องน้ำก็ไปเรือหมด
ลำบากของเรื่องของห้องน้ำนั่นเลย
ใช่ ไปเรือกันหมดเลยแถวนั้นต้องใช้เรือหมดเลย เพราะห้องน้ำที่บ้านมันก็มิดหมดแล้ว
มีกี่หลังนะพี่แถวนี้
มีหลายหลังเหมือนกันเกือบร้อยหลังคาเรือนแต่พ่อหมู่หก
โอ้โห